จิ้งจอกเสียงผู้บรรยายนุ่มลึกลับเศร้า คุณเคยได้ยินไหม ว่าสถานีรถไฟธรรมดาอาจซ่อนความลับที่โลกต้องจดจำ วันนี้ลำปางไม่ได้เป็นเพียงแค่จุดพักรถไฟ แต่กลายเป็นเวทีของเหตุการณ์ที่ไม่มีใครกล้าคาดคิด การจับกุมกลางวันแสกๆที่ทำให้ผู้คนทั้งประเทศต้องหยุดนิ่ง ใครคือแพทองธาร เหตุใดเธอถึงอยู่ในสถานที่แห่งนี้ และเบื้องหลังที่แท้จริง ซ่อนอะไรเอาไว้ เสียงรถไฟแล่นผ่าน เสียงฝีเท้าปริศนา และทุกวินาที จะนำคุณเข้าใกล้ความจริงที่ไม่เคยถูกเปิดเผย เตรียมใจให้พร้อม เรื่องนี้จะเปลี่ยนภาพที่คุณเคยเห็น ไปตลอดกาล สถานีรถไฟลำปาง เบื้องหลังการจับกุมแพทองธารกลางวันแสกๆที่โลกต้องจดจำคดีปริศนา แสงแดดยามเที่ยงส่องลงบนชานชาลาสถานีรถไฟลำปาง เสียงนกพิราบเกาะอยู่บนหลังคาไม้เก่า เสียงประกาศรถไฟดังสะท้อนในอากาศ ผู้คนเดินไปมาพร้อมกระเป๋าเดินทาง กลิ่นกาแฟคั่วลอยมาจากร้านเล็กข้างทาง หญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่ใกล้เสาเหล็ก เธอสวมหมวกปีกกว้างบดบังใบหน้า มือกำกระเป๋าแน่นจนสั่น สายตาเธอเหลียวมองไปรอบๆ เหมือนรู้ว่ากำลังมีใครจับตามอง เสียงหวีดรถไฟดังขึ้นไกลๆ แสงแดดสะท้อนกับรางเหล็กเป็นประกาย ผู้คนเริ่มเดินเข้าสู่ชานชาลา แต่ในหัวใจของหญิงสาวกลับเต็มไปด้วยความหวั่นไหว เธอได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆจากด้านหลัง กลิ่นน้ำมันเครื่องผสมกลิ่นไม้เก่าทำให้หายใจติดขัด เธอหันไปมองอย่างระแวดระวัง คนสองคนในชุดธรรมดาเดินตามมา สายตานิ่งเย็นแต่ไม่พูดอะไร เสียงประกาศรถไฟดังทับเข้ามาอีกครั้ง หัวใจเธอเต้นแรงจนรู้สึกได้ที่ปลายนิ้ว มือเธอเหงื่อออกจนจับกระเป๋าแทบไม่อยู่ เสียงนาฬิกาบนหอสูงของสถานีดังติ๊กตอก เหมือนนับถอยหลังไปสู่บางสิ่ง เธอก้าวเร็วขึ้นแต่ขากลับหนักเหมือนหิน ผู้คนรอบตัวเริ่มสังเกต สายตาหลายคู่หันมอง บรรยากาศกลางวันแสกๆกลับเหมือนมืดลงในใจ เสียงรถไฟเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ ล้อเหล็กเสียดสีกับรางดังเอียด หญิงสาวสูดลมหายใจ เธอรู้ว่าเวลาของเธอกำลังจะหมด สายตาของคนสองคนนั้นยังคงตามติด เสียงประกาศสุดท้ายเรียกผู้โดยสาร เสียงนั้นยาวและหนัก เธอก้าวไปถึงขอบชานชาลา มือสั่นกำกระเป๋าแน่น เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา เธอหันขวับ สายตาปะทะกับใบหน้าที่เธอไม่คาดคิดว่าจะเห็น บรรยากาศรอบตัวหยุดนิ่งชั่วขณะ เสียงรถไฟเสียงนาฬิกาเสียงผู้คนเหมือนถูกดูดออกไป เหลือเพียงเสียงหัวใจเธอเต้นแรง ภาพตรงหน้าทำให้เธอแทบหยุดหายใจ ในมือของคนที่ตามมามีบางสิ่งแวววาวอยู่ มือของชายในชุดธรรมดาสะท้อนแสงแดดเป็นประกายโลหะของป้ายเจ้าหน้าที่หญิงสาวถอยหลังหนึ่งก้าวเสียงหัวใจดังในหูตัวเองเธอรู้ว่าหนีไม่ได้อีกแล้วเสียงคนรอบข้างเริ่มดังขึ้น บางคนหยุดมอง บางคนกระซิบถามกันเบาๆบรรยากาศที่เคยเป็นตลาดกลางวันกลายเป็นเงียบสงัดประหลาดลมพัดกลิ่นสนิมจากรางรถไฟใบไม้ปลิวตกลงตรงเท้าเธอมือสั่นจนกระเป๋าเกือบหล่นเธอกลืนน้ำลายยากลำบากตากวาดมองหาทางหนีชายคนหนึ่งยกมือขึ้นเสียงนิ่งแต่มั่นคงคุณแพทย์องค์ทานขอเชิญตรงนี้ครับประโยคนั้นเหมือนประทับตราลงกลางอากาศผู้คนรอบๆหยุดหายใจพร้อมกันหญิงสาวหันมองรอบตัวคนสองคนขยับเข้าประกบเสียงรองเท้ากระทบพื้นไม้ดังชัดแสงแดดส่องตรงดวงตาเธอจนต้องหยีเธอก้าวถอยหลังจนติดเสาเหล็กภาพทุกอย่างหมุนช้าในสายตาผู้โดยสารบนชานชาลาก้าวถอยห่างเสียงประกาศรถไฟยังดังต่อเนื่องแต่เหมือนเสียงอยู่ไกลออกไปกลิ่นน้ำมันเครื่องแรงขึ้นจนเวียนหัวเธอพยายามพูดแต่เสียงขาดหายมือเธอยังจับกระเป๋าแน่นในหัวคิดถึงบางสิ่งที่ไม่อยากให้ใครรู้เงาของชายทั้งสองทาบทับตัวเธอทุกอย่างกลายเป็นเหมือนฉากภาพถ่ายขาวดำชายอีกคนก้าวเข้ามาใกล้ยื่นกระดาษแผ่นหนึ่งบนกระดาษมีตราสัญลักษณ์แอนหรือแพทองธารตาเบิกกว้างเธอรู้ทันทีว่านี่คือหมายเรียกเสียงรถไฟเป่าแตรยาวควันขาวพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าผู้คนพากันถอยออกห่างแต่สายตาทุกคู่ยังจับจ้องความร้อนจากรางรถไฟทำให้อากาศสั่นระยิบหญิงสาวหายใจแรง มือเธอเย็นเฉียบหัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมาเสียงรองเท้าเจ้าหน้าที่ดังใกล้ขึ้นทุกทีบรรยากาศกลางวันแสกๆกลับกลายเป็นเวทีของเรื่องลึกลับเธอพูดเสียงเบาขอเวลาแต่เสียงเจ้าหน้าที่ตัดบทเชิญไปคุยที่สถานีครับเสียงนั้นสุภาพแต่แน่วแน่เหมือนทำนายจุดจบของเกมที่เธอเล่นผู้คนเริ่มหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายกล้องเล็กๆเล็งมาที่เธอเสียงกดชัตเตอร์ดังพรึบภาพนี้จะกระจายไปทั่วโลกไม่มีทางซ่อนอีกต่อไป หญิงสาวยืนแข็งภาพความทรงจำแล่นเข้ามาในหัวเส้นทางที่เธอเดินมาความลับที่เธอเก็บไว้และตอนนี้ทุกอย่างถูกเปิดโปงเจ้าหน้าที่คนแรกขยับเข้าใกล้เอื้อมมือมาจับแขนเธอมือเขาเย็นแต่มั่นคงเธอสะดุ้งแต่ไม่ขัดขืนเสียงรอบข้างดังเหมือนน้ำในหูผู้คนบนชานชาลามองด้วยความสงสัยบางคนพึมพำเกิดอะไรขึ้นบางคนกระซิบชื่อเธอแต่ไม่มีใครเข้าใจเหตุผลแท้จริงนี่ไม่ใช่แค่การจับกุมธรรมดาหญิงสาวยกสายตามองท้องฟ้า แสงแดดจ้าแต่ดวงตาเธอเริ่มพร่าเธอรู้สึกถึงกลิ่นดินแห้งและน้ำมันเครื่องเสียงรถไฟเคลื่อนตัวออกไปช้าๆทิ้งเงาควันขาวให้ลอยเหนือหัวเจ้าหน้าที่นำเธอเดินไปตามชานชาลาเสียงไม้กระดานดังเอียดทุกย่างก้าวกล้องหลายตัวติดตามเสียงกระซิบเป็นคลื่นซัดความจริงที่เธอซ่อนมานานกำลังถูกคลี่ออกเธอหันไปมองคนรอบๆเห็นสายตาทั้งสงสารทั้งอยากรู้มือที่เคยจับกระเป๋าแน่นเริ่มคลายเธอปล่อยให้กระเป๋าห้อยอยู่ข้างลำตัวเหมือนปล่อยทุกอย่างให้เป็นไปเสียงประกาศสุดท้ายดังขึ้นรถไฟกำลังออกจากชานชาลาเสียงนั้นเป็นเหมือนจังหวะจบของละครเจ้าหน้าที่พาเธอลงบันไดไปยังห้องเล็กข้างสถานีประตูปิดตามหลังอย่างช้าๆกลิ่นไม้เก่าในห้องทำให้หายใจลึกแสงลอดผ่านหน้าต่างเล็กเป็นเส้นหญิงสาวนั่งลงบนเก้าอี้ไม้มือสั่นแต่เธอยิ้มจางๆราวกับยอมรับสิ่งที่จะตามมาเสียงฝีเท้าคนเข้ามาเอกสารวางบนโต๊ะขอให้คุณให้ข้อมูลทั้งหมดเสียงนั้นสุภาพแต่ชัดเจนเธอยกสายตามองแล้วพยักหน้าข้างนอกสถานีผู้คนยังคงถ่ายรูปชานชาลาที่ว่างเปล่าเสียงรถไฟลำปางเคลื่อนไปไกลเหลือเพียงเงาแดดบนรางเหล็กและเรื่องราวที่ทุกคนจะจดจำภาพข่าวเริ่มกระจายไปทั่วโลกชื่อของเธอกลายเป็นกระแสแต่ไม่มีใครรู้เบื้องหลังทั้งหมดยกเว้นคนที่อยู่ในห้องนั้นและความเงียบที่ห่อหุ้มสถานีเก่าแก่หญิงสาวนั่งนิ่งเธอหายใจเข้าลึกแสงจากหน้าต่างทอดลงบนใบหน้าในแววตายังมีความลับความลับที่ยังไม่ถูกเปิดเผยทั้งหมดเจ้าหน้าที่มองเธออย่างสงบบรรยากาศในห้องเหมือนหยุดเวลาเสียงนาฬิกาบนผนังดังติ๊กตอกแต่ละวินาทีเหมือนหนักขึ้นนี่ไม่ใช่แค่การจับกุมแต่เป็นบทใหม่ของคดีปริศนาเธอพูดเสียงเบาฉันพร้อมแล้วเสียงนั้นสะท้อนในห้องเล็กเจ้าหน้าที่เปิดแฟ้มแสงแดดส่องตรงโต๊ะเป็นวงทุกอย่างกำลังจะเริ่มต้นเจ้าหน้าที่ค่อยๆเปิดแฟ้มเอกสารเสียงกระดาษเสียดสีกันแผ่วเบาหญิงสาวจ้องไปยังหน้าเอกสารทุกตัวอักษรเหมือนมีน้ำหนักเธอหายใจลึกอย่างระมัดระวังในแฟ้มเต็มไปด้วยภาพถ่ายบางภาพเป็นสถานที่บางภาพเป็นใบหน้าของคนทุกภาพมีเงื่อนไขบางอย่างที่เธอรู้และทุกภาพคือชิ้นส่วนของเรื่องราวที่ซ่อนอยู่เจ้าหน้าที่วางแฟ้มลงบนโต๊ะแสงแดดลอดหน้าต่างตกกระทบปกแฟ้มเป็นเงาสีทองจางๆเขาเงยหน้ามองเธอคุณพร้อมเล่าแล้วหรือยังเธอหลับตาชั่วครู่ความทรงจำย้อนกลับมาเสียงสถานีรถไฟ เสียงล้อเหล็กเสียดกับราง กลิ่นน้ำมันเครื่องผสมกลิ่นดินเก่า เธอลืมตา ฉันจะเล่า แต่ขอให้รับฟังจนจบ เสียงเธอสั่นเล็กน้อย แต่เต็มไปด้วยความหนักแน่น เจ้าหน้าที่พยักหน้าเบาๆ หญิงสาวเริ่มเล่า เสียงเธอแผ่วแต่ชัดเจน ทุกประโยคเหมือนมีภาพตามมา เจ้าหน้าที่ฟังนิ่ง ดวงตาของเขาไม่คลาดจากใบหน้าเธอ เธอเล่าถึงวันที่ทุกอย่างเริ่มต้น วันที่เธอมาที่ลำปางครั้งแรก แสงแดดอุ่นบนถนนเก่า เสียงระฆังจากวัดใกล้ๆ และผู้คนที่เดินผ่านโดยไม่สนใจ เธอเล่าถึงคนที่เธอพบ ชายคนหนึ่งที่ให้ข้อมูล ข้อมูลที่กลายเป็นกุญแจของเรื่องทั้งหมด เขามอบซองเล็กๆให้ และบอกว่าทุกอย่างจะเปลี่ยนไป หญิงสาวก้มหน้ามองมือของตัวเอง เหมือนมือคู่นั้นยังจำสัมผัสของซองได้ เจ้าหน้าที่จดบันทึกช้าๆ ทุกคำกลายเป็นบรรทัดบนกระดาษ แต่ในห้องยังคงเงียบ แสงแดดส่องเปลี่ยนมุม เงาของกรอบหน้าต่างทอดลงบนพื้น เป็นเส้นเหมือนรางรถไฟ หญิงสาวหยุดหายใจครู่หนึ่ง ความเงียบหนักขึ้น สิ่งที่อยู่ในซองนั้นคือเอกสาร เธอพูดต่อ เอกสารที่เปิดเผยความลับของคนบางคน เธอเงยหน้ามองเจ้าหน้าที่ และนั่นคือเหตุผลที่ฉันอยู่ตรงนี้ เจ้าหน้าที่นิ่ง แววตาเขาผสมทั้งเข้าใจและระวัง เสียงนาฬิกายังเดิน ติ๊กตอก ติ๊กตอก หญิงสาวกระพริบตาช้าๆ เธอเล่าต่อ ทุกคำเหมือนดึงเธอกลับไปในภาพเก่า คืนที่ฝนตกในลำปาง เธอยืนอยู่ใต้ชายคา ซองเล็กในมือ และเสียงรถไฟวิ่งผ่านไป ในซองนั้นไม่ใช่เงิน แต่เป็นหลักฐาน หลักฐานที่เกี่ยวข้องกับคนสำคัญ เธอรู้ว่าถ้าเก็บไว้ จะกลายเป็นจุดเปลี่ยนชีวิต เธอถอนหายใจ เสียงในห้องก้อง ฉันไม่ใช่คนเลว เธอพูด ฉันแค่กลายเป็นคนกลางของเกมใหญ่ เจ้าหน้าที่วางปากกาลง เขาเงยหน้ามองเธอ คุณยังมีเอกสารนั้นหรือไม่ เสียงเขานุ่มนวล แต่ในแววตายังแฝงความคาดหวัง หญิงสาวยกกระเป๋าขึ้น เธอเปิดช้าๆ กลิ่นหนังเก่าโชยออกมา ในกระเป๋ามีซองสีน้ำตาล ซองเดียวกับที่เธอเคยรับมา เธอวางซองลงบนโต๊ะ มือยังสั่น นี่คือทุกอย่าง เสียงเธอแทบเป็นกระซิบ เจ้าหน้าที่รับซองไปอย่างระมัดระวัง เขาเปิดดู แสงแดดสะท้อนกระดาษสีขาว ตัวอักษรเรียงเป็นบรรทัด เขาอ่านเงียบๆ ใบหน้าเริ่มเปลี่ยนสี หญิงสาวนั่งนิ่ง เสียงหัวใจดังในหู ในแววตาเจ้าหน้าที่มีทั้งตกใจและกังวล เขาปิดซอง แล้วหันมามองเธออีกครั้ง คุณรู้หรือไม่ว่าคุณถืออะไรอยู่ เขาถามเสียงแผ่ว เธอพยักหน้า ฉันรู้ และฉันก็รู้ว่ามันอันตราย น้ำเสียงเธอสงบ เขาลุกขึ้นยืน เดินไปที่หน้าต่าง แสงแดดตอนบ่ายส่องผ่านเข้ามา เงาของเขาทาบลงบนโต๊ะ เหมือนเส้นแบ่งระหว่างความจริงกับความลับ คุณจะต้องให้การอย่างละเอียด เขาพูด ไม่เช่นนั้นเราจะปกป้องคุณไม่ได้ หญิงสาวมองเขา ฉันพร้อมแล้ว เสียงนาฬิกายังคงดัง บรรยากาศในห้องหนักอึ้ง แต่หญิงสาวกลับรู้สึกเบา เหมือนภาระที่ถือไว้เริ่มคลาย แสงแดดส่องตรงหน้าเธออุ่นขึ้น เธอเล่าต่อ ทุกถ้อยคำเหมือนปลดล็อกความทรงจำ เรื่องราวที่ไม่เคยมีใครรู้ ชื่อคนสถานที่เหตุการณ์ ทุกอย่างเรียงต่อกันเป็นเส้น เจ้าหน้าที่ฟังอย่างตั้งใจ จดบันทึกอย่างเป็นระบบ ทุกคำคือกุญแจ ทุกคำคือภาพ จนห้องเล็กๆกลายเป็นเวทีของความจริง ข้างนอกสถานี เสียงรถไฟขบวนใหม่เข้ามาแทนที่ เสียงผู้คนกลับมาคึกคัก แต่ในห้องนั้น โลกเหมือนหยุดหมุน หญิงสาวจบประโยคสุดท้าย เธอนั่งพิงเก้าอี้ หายใจลึก น้ำหนักในอกเบาลง แต่ในสายตายังมีประกายของความลับ เจ้าหน้าที่พับแฟ้ม คุณช่วยเราได้มาก เสียงเขานุ่ม แต่เรื่องนี้ยังไม่จบ เขามองเธอคุณจะต้องตัดสินใจ เธอเงยหน้า แสงแดดกระทบใบหน้า เธอยิ้มจางๆ ฉันเลือกแล้ว น้ำเสียงเธอมั่นคง ในขณะนั้น เสียงหวีดรถไฟดังยาว เป็นเหมือนสัญญาณของการเริ่มต้นใหม่ เธอรู้ว่าชีวิตจะไม่เหมือนเดิม แต่เธอก็พร้อมเผชิญ เจ้าหน้าที่ลุกขึ้น เปิดประตูห้อง แสงสว่างสาดเข้ามาเต็ม เขายื่นมือให้เธอ ไปเถอะเรามีสิ่งที่ต้องทำต่อ เธอจับมือเขา ลุกขึ้นยืน เสียงรองเท้ากระทบพื้นไม้ดังชัด ทุกก้าวที่เดินออกจากห้อง เป็นเหมือนก้าวสู่โลกใหม่ บันไดไม้เก่ารออยู่ตรงหน้า เธอเดินลงไป เสียงผู้คนข้างนอกยังดัง แต่ในหัวเธอเงียบ ทุกอย่างเริ่มต้นอีกครั้ง กล้องหลายตัวจับภาพ แสงแดดบ่ายจ้าส่องลงมา หญิงสาวก้าวออกจากเงา เข้าสู่แสงเต็มๆ และเรื่องราวที่โลกจะจดจำ หญิงสาวเดินออกมาจากห้องสอบสวน ลมบ่ายพัดแรงกว่าที่เธอคิด กลิ่นไม้เก่าและเหล็กเป็นสนิมลอยมา เสียงหวีดรถไฟดังยาวสะท้อนจากภูเขารอบเมือง เธอหันไปมองเจ้าหน้าที่ที่เดินตาม ใบหน้าเขานิ่งแต่ดวงตามีประกาย เหมือนคนที่รู้ความลับบางอย่าง เขาเดินเคียงข้างเธอ สายตาของผู้คนที่สถานีจ้องมอง ทุกก้าวเหมือนหนักขึ้น เธอสูดหายใจ แสงแดดตกกระทบผิวจนแสบ เสียงนาฬิกาสถานีตีดังอีกครั้ง หนึ่งสองสาม เธอหยุดชั่วครู่ ตรงมุมชานชาลา กล้องวิดีโอหลายตัวตั้งเรียง ผู้สื่อข่าวบางคนยกไมค์ขึ้น แต่ไม่มีใครพูด ทุกอย่างนิ่งเหมือนหยุดเวลา เจ้าหน้าที่พาเธอเดินผ่านฝูงชน เสียงกระซิบดังตามหลัง นั่นใช่เธอหรือเปล่า เรื่องนี้จะเป็นข่าวใหญ่แน่ แต่ไม่มีใครกล้าเดินเข้ามาใกล้ รถตู้สีขาวจอดอยู่ปลายชานชาลา ประตูเปิดรอ แสงในรถมืดกว่าข้างนอก เธอเหลือบมอง เหมือนมีเงาใครนั่งอยู่ในนั้น หัวใจเต้นแรงอีกครั้ง เจ้าหน้าที่แตะไหล่เธอเบาๆ ไม่ต้องกลัว เสียงเขานุ่ม แต่ในดวงตามีความตึงเครียด เธอก้าวขึ้นรถ กลิ่นเบาะหนังและน้ำยาทำความสะอาดติดมูก เสียงประตูปิดดัง ทันใดนั้นเสียงรอบนอกหายไป เหลือเพียงเสียงลมหายใจในรถ ในรถมีชายอีกคน เขาสวมแว่นดำและชุดธรรมดา มือถือแฟ้มเอกสาร เขายกแฟ้มขึ้น คุณแพทย์องค์ทาน เสียงเขาตรงและชัด หญิงสาวพยักหน้า เธอนั่งนิ่ง สายตาจ้องแฟ้มในมือเขา ชายคนนั้นเปิดแฟ้ม เอกสารข้างในเป็นชุดเดียวกับที่เธอเคยเห็น เขาหยิบรูปถ่ายออกมา รูปนั้นเป็นสถานีรถไฟลำปาง ถ่ายจากมุมสูง มีรางรถไฟทอดยาว และเงาของคนสองคนในมุมภาพ หญิงสาวขมวดคิ้ว เธอจำเงานั้นได้ เงาของเธอและคนที่ให้ซองเอกสาร ชายคนนั้นเลื่อนรูปถ่ายมาตรงหน้าเธอ นี่คือเหตุผลที่คุณถูกจับ เธอสูดลมหายใจ ลมในรถเหมือนหนักขึ้น ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด เสียงเธอสั่นเล็กน้อย แต่ดวงตายังนิ่ง ชายคนนั้นวางรูปลง เขาพิงพนักเบาะ เราไม่ได้บอกว่าคุณผิด เขาพูด เราแค่อยากรู้ความจริง เธอเงยหน้ามองเขา แสงแดดลอดผ่านม่านเล็กๆในรถ ส่องบนใบหน้าเธอครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งอยู่ในเงามืด เหมือนชีวิตของเธอในตอนนี้ เจ้าหน้าที่คนแรกหันมามอง ทุกอย่างที่คุณถือไว้เป็นกุญแจของคดีนี้ เขาพูด ถ้าคุณพูดความจริงคุณจะปลอดภัย หญิงสาวนิ่ง เสียงรถขับออกจากสถานีดังขึ้น ถนนลำปางยามบ่ายยาวและเงียบ ต้นไม้สองข้างทางโยกตามลม เสียงยางรถบดถนนดังสม่ำเสมอ แต่ในใจเธอกลับวุ่นวาย ภาพสถานีรถไฟยังติดอยู่ในหัว เธอถามเสียงเบา คุณจะพาฉันไปที่ไหน ชายแว่นดำยิ้มบางๆ ที่ที่คุณจะปลอดภัย เสียงเขานุ่ม แต่ฟังแล้วรู้สึกห่าง หญิงสาวหันไปมองนอกหน้าต่าง เธอเห็นป้ายเก่าของเมือง สีลอกออก เหมือนอดีตที่กำลังจางหาย แต่เธอรู้ว่าทุกอย่างยังไม่จบ ในกระเป๋าของเธอ ยังมีบางสิ่งที่ไม่มีใครรู้ ไม่ใช่เอกสาร แต่เป็นกุญแจเล็กๆ กุญแจที่อาจเปิดบางสิ่งที่ใหญ่กว่า เธอวางมือบนกระเป๋า หัวใจเต้นแรง ชายแว่นดำมองเห็น แต่ไม่พูด เขาเพียงแค่ยกยิ้มจางๆ รถแล่นผ่านสะพานไม้เก่า เสียงล้อกระทบไม้ดังเป็นจังหวะ เหมือนนาฬิกานับถอยหลัง หญิงสาวหลับตาชั่วครู่ ในหัวเต็มไปด้วยเสียงคำถาม ชายแว่นดำเอ่ย คุณรู้หรือไม่ว่ากุญแจนั้นสำคัญแค่ไหน เธอสะดุ้ง ลืมตาขึ้น คุณรู้ได้ยังไง เสียงเธอเบา เขายิ้ม ในเกมนี้ไม่มีความลับ น้ำเสียงเขาราบเรียบ แต่คำพูดเหมือนคมมีด เธอกำกระเป๋าแน่นขึ้น รถเลี้ยวเข้าสู่ถนนเล็กๆ สองข้างเป็นต้นไม้หนาทึบ แสงแดดลอดใบไม้เป็นลาย เสียงนกร้องไกลๆ แต่ในรถยังเงียบ หญิงสาวสูดหายใจ ถ้าฉันบอกความจริงคุณจะทำอะไรกับฉัน ชายแว่นดำตอบ เราจะปกป้องคุณ เขาหยุดถ้าคุณยังอยู่กับเรา เธอเงียบ คำพูดนั้นเหมือนคำเตือน ถนนคดเคี้ยวไปข้างหน้า ทุกโค้งเหมือนซ่อนบางสิ่ง เธอมองไปยังเจ้าหน้าที่คนแรก เขาหันมามองเธอ ในแววตามีความเมตตา คุณทำสิ่งที่ถูกต้องแล้ว เขาพูด คุณจะปลอดภัย แต่ในใจเธอรู้ ความจริงที่เธอถือไว้นั้นใหญ่เกินกว่าที่ใครคิด ไม่ใช่แค่คดี แต่คือเครือข่ายของบางสิ่ง สิ่งที่ไม่มีใครกล้าแตะ รถชะลอที่ประตูไม้เก่า มีป้ายสถานที่ราชการ เจ้าหน้าที่ลงไปเปิดประตู เสียงบานไม้ดังเอียด หญิงสาวมองรอบๆ ทุกอย่างดูเงียบ รถแล่นเข้าไป ภายในเป็นอาคารไม้สองชั้น แสงแดดตกกระทบผนังสีจาง เธอรู้ว่านี่คือที่ที่เรื่องราวจริงจะเริ่ม ไม่ใช่ที่ที่เรื่องจะจบ เธอวางมือบนกระเป๋าอีกครั้ง หัวใจเต้นแรง ชายแว่นดำมองเธอ ยิ้มเล็กๆ พร้อมหรือยัง เธอพยักหน้า ฉันพร้อมแล้ว เสียงเธอมั่นคง แม้ในใจยังสั่น เธอก้าวออกจากรถ อากาศเย็นขึ้นทันที กลิ่นดินชื้นและไม้เก่าลอยมา เสียงรองเท้ากระทบพื้นดัง เธอเดินตามเจ้าหน้าที่เข้าไป ทุกย่างก้าวเหมือนเดินสู่ความจริง ในอาคารนั้น มีห้องเล็กๆอีกห้อง มีโต๊ะไม้ยาว แฟ้มเอกสารเรียงกัน และกล้องบันทึกภาพ เธอหันมอง ชายแว่นดำปิดประตู เสียงดังเบาๆ แสงสว่างเหลือแค่ในห้อง เธอรู้ว่าไม่มีทางถอย หญิงสาวนั่งอยู่ในห้องไม้เล็กๆ แสงไฟสีเหลืองอ่อนส่องลงบนโต๊ะ เอกสารทุกแผ่นถูกเปิดเรียงเป็นแถว กล้องบันทึกภาพหมุนเบาๆ บรรยากาศนิ่งจนได้ยินเสียงลมหายใจ เจ้าหน้าที่ทั้งสองนั่งตรงข้าม สีหน้าไม่แข็งกร้าว แต่เต็มไปด้วยความตั้งใจ พวกเขาฟังเธอจนจบ ทุกคำคือชิ้นส่วนของปริศนา หญิงสาวยื่นกุญแจเล็กๆที่เธอเก็บไว้ มือสั่นน้อยๆ นี่คือสิ่งสุดท้ายที่ฉันมี เสียงเธอแผ่วแต่ชัด ในห้องเงียบจนเหมือนเวลาไม่เดิน เจ้าหน้าที่รับกุญแจไปๆ เขาวางบนเอกสาร เสียงโลหะกระทบไม้เบาๆ เป็นเสียงเล็กน้อยแต่หนักแน่น เหมือนสัญญาณของการสิ้นสุด คุณทำสิ่งที่ถูกต้องแล้ว เจ้าหน้าที่พูด น้ำเสียงนุ่ม จากนี้ไปคุณจะปลอดภัย หญิงสาวหลับตาหายใจลึก เธอรู้ว่าภาระที่แบกไว้หมดลงแล้ว ภาพสถานีรถไฟลำปางยามเที่ยงย้อนมา เสียงนกพิราบเสียงรถไฟเสียงคน แต่ครั้งนี้ไม่มีความกลัว มีเพียงความสงบ เธอลืมตามองเจ้าหน้าที่ เรื่องนี้จะจบแล้วใช่ไหม เขาพยักหน้า เรื่องนี้จบสำหรับคุณ เขาหยุดเล็กน้อยแต่สำหรับโลกมันเพิ่งเริ่มต้น หญิงสาวยิ้มจางๆ เธอลุกขึ้นจากเก้าอี้ กล้องหยุดหมุน แสงไฟส่องลงบนใบหน้าเธอเต็มๆ เป็นใบหน้าที่ไม่ต้องซ่อนอีกต่อไป ประตูห้องเปิดออก แสงแดดบ่ายลอดเข้ามา อากาศภายนอกสดชื่น เสียงรถไฟขบวนใหม่ดังขึ้นไกลๆ เหมือนเสียงบอกลา เธอก้าวออกจากห้อง ทุกก้าวเบากว่าที่เคย เธอหันกลับมามองครั้งสุดท้าย เจ้าหน้าที่พยักหน้าให้เธอ เป็นสัญญาณของอิสระ บนชานชาลา ผู้คนยังเดินไปมา เสียงประกาศยังดัง แต่สำหรับเธอ ทุกเสียงเป็นเพียงฉากหลังของชีวิตใหม่ เธอเดินออกจากสถานี ท้องฟ้าสีทองของยามบ่ายโอบล้อม กลิ่นกาแฟจากร้านเล็กข้างทางยังอยู่ แต่ตอนนี้กลิ่นนั้นไม่ขม มันหอมเหมือนการเริ่มต้น หญิงสาวสูดลมหายใจลึก หัวใจเต้นเป็นจังหวะปกติ เธอรู้ว่าตัวเองได้เลือกเส้นทางแล้ว และเรื่องราวที่โลกต้องจดจำ จะไม่ใช่เธอคนเดียวที่แบกอีกต่อไป เธอเดินไปตามถนนลำปาง ท่ามกลางแสงแดดและลมเบา โลกหมุนต่อไป แต่ในใจเธอสงบ ทุกอย่างปิดฉากลงอย่างเงียบงาม